เริ่มที่นิวคลีโอไทด์นะครับ ก็จะเห็นว่าเป็นน้ำตาลที่มีคาร์บอน ห้า ตัวก็คือไรโบส แต่อันนี้มีออกซิเจนหายจึงเรียกว่าดีออกซิไรโบส มีหมู่ฟอสเฟตติด ห้า prime จึงทำให้มีประจุลบ และมี nitrogenous base นะครับ และมีการต่อกับนิวคลีโอไทด์อื่นที่ สาม prime จึงเขียนเป็น ห้า prime ไป สาม prime โดยจะมีความยาว สามจุดสี่ นาโนเมตรต่อ base pair มี สิบ base pair ต่อ หนึ่ง turn นะครับ Nitrogenous base ก็จะมีพิวรีนก็คืออะดีนีนกับกวานีน และมีไพริมิดีนก็คือไทมีน ไซโตซีน แล้วก็ยูราซิล เวลาจำก็ลองสังเกตที่หมู่ฟังก์ชันเอานะครับ โดยเบสก็จะต่อกันโดย hydrogen bond ซึ่งมีความแข็งแรงพอควร เพราะจริงๆ เราไม่ได้อยากให้มันติดกันตลอดกาล จากที่ A ต่อกับ T C ต่อกับ G นะครับ ก็จะได้เป็น Chargaff's rule ก็คือว่าอัตราส่วนไพริมิดีนต่อพิวรีนก็จะเท่ากับ หนึ่ง ต่อ หนึ่ง นะครับ การ replication มีอยู่ สาม โมเดล ก็คือ conservative ก็คือการที่สายเก่าเนี่ยก็จะอยู่สภาพเดิมตลอดไป semi conservative ก็คือที่ใช้อยู่ก็คือสายเก่าแยกกันเป็น สอง สาย แล้ว dispersive ก็คือการที่สายเก่าแยกกลายเป็นหลาย ๆ ส่วน Origin of replication ก็คือ sequence ชนิดหนึ่ง ซึ่งในโปรคาริโอตก็จะมี หนึ่ง จุด แต่ในยูคาริโอตจะมีหลายจุด เพราะมีสาย ดี เอ็น เอ ที่ยาวกว่า จึงต้องเกิดการ replication จากหลายจุด โดยการ replication นั้นก็จะเกิดจาก origin of replication เข้าไปตรงที่ replication fork ก็จะกลายเป็นรูปตัว Y ในโปรคาริโอตมีการใช้ helicase ในการคลายเกลียว topoisomerase ในการแก้ปม single strand binding protein ในการจับไม่ให้สายที่แยกกันกลับมาเหมือนเดิม primase สร้าง อาร์ เอ็น เอ primer ซึ่งเป็นไรโบนิวคลีโอไทด์มาใส่ไว้ก่อน จึงจะใช้ ดี เอ็น เอ polymerase ในการใส่ deoxyribonucleotide เพิ่มในด้าน สาม prime ได้ และมีการนำออกโดยใช้ ดี เอ็น เอ polymerase หนึ่ง และเชื่อมโดย ดี เอ็น เอ ligase Leading strand คือสายที่เข้า replication fork และ lagging strand คือสายที่เข้าไปใน origin of replication โดยจะเป็นชิ้นเล็กๆ เรียก Okazaki fragment การ proofread จะใช้ activity ของ exonuclease เช่น ดี เอ็น เอ polymerase สาม มี สาม prime ไป ห้า prime exonuclease ซึ่งก็สามารถตัดนิวคลีโอไทด์ที่ใส่ผิดจากด้าน สาม prime ออกแล้วใส่ใหม่ได้ เนื่องจาก อาร์ เอ็น เอ polymerase จะใส่ไรโบนิวคลีโอไทด์ทางด้าน สาม prime สาย ดี เอ็น เอ ที่อยู่ในรูป ห้า ไป สาม จึงเรียก coding sense non-template strand และสายที่เป็น สาม prime ไป ห้า prime จึงเรียก non-coding หรือว่า template strand โดยมีการ initiate การ transcription โดยการ bind ของ อาร์ เอ็น เอ polymerase กับ promoter sequence เช่น TATA box ใน eukaryote หรือ Pribnow box ใน prokaryote และมี transcription factor มาจับเพื่อจัด อาร์ เอ็น เอ polymerase ให้ถูกที่เกิด elongation และ termination โดยใน prokaryote จะมี sequence ซึ่งก็จะเกิดการ terminate แต่ในยูคาริโอตก็จะใช้ polyadenylation signal ซึ่งก็จะจับกับโปรตีน และพอผ่านไปสักพัก แล้วก็ค่อย terminate ในยูคาริโอตจะได้เป็น พี เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ไม่ใช่ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ซึ่งต้องมีการใส่ poly A tail และ ห้า prime cap เพื่อช่วยในการจับไรโบโซมและกันการถูก degrade และมีการตัดอินทรอนเชื่อมเอ็กซอนโดยการใช้ spliceosome ในการ translation นั้นจะมีการอ่าน สาม เบสเป็น หนึ่ง โคดอน ซึ่งก็จะมี หกสิบสี่ โคดอน แต่ว่าจริงๆ แล้วจะมีโปรตีนแค่ หกสิบเอ็ด เพราะอีก สาม ก็จะเอาไว้ terminate การ translate tRNA แต่ละตัวก็จะจับกับ amino acid ซึ่งมีความ specific กับ anticodon ของมัน โดยใช้ aminoacyl tRNA synthetase ในการ initiation ของ translation small ribosomal subunit ก็จะจับ mRNA ที่ sequence ซึ่งมีความ specific เช่น Shine-Dalgarno ใน prokaryote หรือ Kozak sequence ใน eukaryote และมี initiator tRNA ซึ่งมี methionine หรือ N-formyl methionine มาจับกับ เอ ยู จี แล้วก็จับกับ large ribosomal subunit ในการ elongation ก็จะเอาสาย polypeptide ที่อยู่ตรง B site ย้ายไปจับกับ tRNA ใหม่ที่ A site แล้วก็เอาอันเก่าไปที่ E site แล้วเอาออก ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ จนสุดท้ายก็เกิดการ termination โดยการจับของ release factor ที่ A site และ hydrolyze ให้ทุกอย่างแยกกัน